นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะทาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ญาณบารมี ฌานบารมีทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ขอเปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ